ขอ 3 คำให้กับ Bangkok Festival ในปีนี้
มันคุ้มค่า
ต้องปังมาก
ความทรงจำตำนานตลอดไปค่ะ
ต้องมาดู
ไม่ควรพลาดค่ะ
4 ได้ไหมตาเนื้อมันจึ้ง
สมการรอคอย
festival นี้เป็น festival ที่มีมานานมากแล้วทุกๆ ปีอะก็ยังมีไม้เด็ดออกมาได้เรื่อยๆ
โชว์เหล่านี้มันไม่ได้นำเข้ามาดูกันง่ายๆ Bangkok Festival ให้ประสบการณ์ที่ดีกับเรามาตลอด
จะมีโชว์ที่หลาย generation สามารถมาดูร่วมกันได้
ตอนนี้เรามีทั้งซับอังกฤษและก็ซับไทย ผมว่าเข้าถึงง่ายขึ้น
รู้สึกว่าโชคดีที่เหมือนแบบประเทศไทยเรามีโอกาสได้ดูโชว์ที่ดีแบบนี้
ค่ะเราไม่ต้องบินไปที่ไหน ขนาดอยู่เมืองนอกยังไม่มีโอกาสได้ชมเลยนะ นี่มาถึงเมืองไทยก็โชคดีของคนไทยมาก ๆ เลยค่ะ
เนี่ยแหละมันคือ international festival อะของการที่เราได้มารู้จักวัฒนธรรมของที่อื่นๆ บางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินทางรอบโลกเพื่อไปดูศิลปะของประเทศอื่นๆอะแต่ว่ามันทำได้เลยในงานนี้
เดือนตุลาคมยังมี
อุปกรณ์เรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถหารับชมได้ง่ายๆ แต่วันนี้ครับไอดาและทอสกาได้มาอยู่ในเมืองไทยแล้ว
คิดว่าจะดูของไต้หวันนะคะที่เป็น percussion
ก็เตรียมโปรแกรมสุดท้ายไว้นะครับ เป็น Prague Philharmonic Orchestra อ๋อ
ใครที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจ และร่วมสร้างช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกัน อย่าพลาดเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน กับโอกาสในการสัมผัสการแสดงระดับโลก 6 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แล้วมาเจอกันในงาน Bangkok International Festival of Dance and Music ครั้งที่ 17 นะ